มีเครื่องหว่านนี่ <coughs> ลงทุนประมาณ 3,000 กว่าครับ ต่อไร่ ไร่ประมาณไร่ละ 70 บาท จ้างพ่นหว่านข้าว พ่นหว่านปุ๋ยนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube อีกครั้งนะครับ วันนี้ทีมงานของเราก็ลงงานนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ นี่ คูโบต้ายันมาครับ สองรุ่นนี้นี่คู่กันทั้งปีทั้งชาติครับ คูโบต้า 50 แรงกับ เฮ้ย <laughs> ยันมา 51 กับคูโบต้า 50 แรงครับ นี่ <coughs> ทีมงานเครื่องหว่านก็พร้อมนะครับ ห้าเครื่อง กี่ไร่นะพี่ <laughs> ลุยกี่ไร่นะ 60 ไร่ครับวันนี้ มีเครื่องหว่านนี่ <coughs> ลงทุนประมาณ 3,000 กว่าครับ ต่อไร่ ไร่ประมาณไร่ละ 70 บาท โอ้โห สุดยอดเลยครับ เรียกว่าทีมเวิร์คครับ ทุกวันนี้นี่ยุคใหม่นะครับ ใช้เครื่องละ แต่ก่อนนี่พากันใช้หว่านมือ ทุกวันนี้นี่ใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ โอ้ โอ้ ห้าเครื่องครับ ห้าเครื่อง 60 ไร่ครับ วันนี้ทีมงานเราลงงานครับ วันนี้มาปั่น เรียกว่า พร้อมเพรียงกันครับ สมัครสมานสามัคคีครับ ทีมงานหว่านข้าว โอ้ <laughs> ฮึมฮึมเลยครับฮึมฮึมเลย เอาละครับ รุมมาตุ้มละ แยกเดินคนละชุดเลยครับเป็นแถวเป็นแถว เร่งงานครับตอนนี้ ฝนฟ้าก็ ไม่ค่อยจะอำนวยเท่าไหร่ครับนะเพราะว่าฝนจะตกมาในข้าวอาจจะรวมกองกันได้เลยครับ อันนี้อันนี้ โอ้โห เครื่องแรงๆเลยครับนะ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็ต่อไปก็จะเป็นทีมงานของ รถไถครับนะ รถไถก็ ปั่นมาแล้วครับ30 ไร่ครับ พากันปั่นมาตั้งแต่ประมาณ 9 โมง 30 ไร่ ก็จะเพิ่มอีก30 ไร่ฝั่งนี้ โอ้โห ครบถ้วนกระบวนการเลยครับ นี่คือ ภูมิปัญญาของ ชาวไร่ชาวนาครับ โอ้ คนละเครื่องคนละเครื่องเลยครับเนี่ย จะไปทางไหนต่อคุณพี่
หมดแล้วหมดแล้วครับ
หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
โอ้ดี เครื่องประมาณตัวละกี่บาทตัวนี้ 3,000 กว่าบ่
2,800
2,800ครับ เฮ้แถวนี้ครับไร่ละเท่าไหร่พี่
50
50 บาท อ๋อ
ถ้าขนเอง
ไกล เออ
ไร่ละ100
อ๋อ
ถ้าเจ้าของเขาขนให้มาเรียงให้อย่างนี้ไร่ละ50
คน เออ
ถ้าว่า เจ้าของไร่เจ้าของนาขนไปทิ้งไว้ให้อยู่ที่พางผมย้ายเอาเองไร่ละ100
อ๋อ โอ้ขนก็ไม่ใช่ง่ายนะ
ครับ
แต่ทีนี้ว่าเราขนเองว่าตอนนี่อันนี้คือเขาขนมาให้
อันนี้ ครับอันนี้เขาขนมาให้ผม
ขนเองได้ร้อยคือหมายความว่าไปรับจากบ้านมาเลยบ่
ไม่รับคือเขาเอาไว้ที่ทางอ่ะติดถนนเลย
อ๋อแล้วเราก็ลำเลียงข้าวมาเนาะ
คือเขาลำเลียงมาเอง
มีทีมงาน5 คนบ่
6 คน
หรือ 6 คน อีกคนหนึ่งไปไหนเนาะ
ก็ติดงานเขา
ติดงานนะครับ
คือช่วงเขาทำของเขาเขาก็ติด
เอ๊ะแต่แถวบ้านผมก็ลงก่อนนะลงเสร็จก่อน แต่นี้ฝนเพิ่งมาแล้วเป็นอย่างนั้น ดีครับผม ก็มีงานก็เรียกใช้กันได้เลยนะครับทีมงานหว่านข้าวทั่วราชอาณาจักร <laughs> เครื่อง
โอ้เยี่ยมเข้ารถจริง
น้ำมันตกวันเท่าไหร่ครับเนี่ยเครื่อง
ก็ ลงประมาณ4 ลิตรต่อวัน
4 ลิตรต่อวันเนาะ เอ๊ะทางนู้นเขาหว่านหรือยังทางนู้น
มาแล้วครับ
อ่ะ
ครับ
อ๋อเขาไถกลบบ่
ครับไปกลบ
เราใช้กบทางนู้น
อืม
คน
วันไหนวะ ไม่บ่ จันบ่
อ๋อทางนู้นไถกลบ ตัวนี้นี่มีเครื่องไอ้สี่จังหวะไม่ค่อยแรงนะสี่จังหวะ ไอ้ตัวพ่นน่ะ
ที่ว่ามีตัวเดียว
แต่สี่จังหวะเราค่อยแรงถ้าพวกนี้นะ แรง เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยเราเพิ่งเลย
เออ
ลง YouTube ป่ะครับ
อืม
ช่องอะไรครับ
เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์
เดี๋ยวนุ้ย พวกผมเคยดูนะ
นี่แหละช่องนี่แหละเจ้าของช่อง นี่ทีมงานวัน เหนื่อยไหมเนาะนี่
ธรรมดาครับ
เก่งทุบเลย ไอ้สะพานลูกพี่เลย
อืม โอ้นี่สี่จังหวะครับตัวนี้ตัวใหม่ นี่เพิ่งจัดมาใหม่ของอะไรพายุบ่เนี่ย
อะไรไม่รู้
ใช้ดีไหมสี่จังหวะพี่
ก็ดีอยู่ครับ
อืม
คอดินกว้างดีครับ
มันไม่ต้องผสมเนาะ อืม เป็นอาชีพเลยครับ เรียกว่า ไป ทุกที่เลยที่ติดต่อมานะครับ ทีมงานอะไรเนาะนี่สถานทุ่งบ่
<laughs> ลูกเคยทุ่งนา
โอ้เนี่ย โอ้นี่ทีมงานนี่ทีมงานนี่เลยใช่ไหมนี่
ครับผม
โอ้โห ลูกเขยเทวดา โอ้นี่มีเสื้อ เป็นทีมงานเลยเนาะ
ครับ
โอ้โห <laughs> นี่ครับผม นอกจากหว่านข้าวหว่านปุ๋ยด้วย
ครับ
รับหว่านปุ๋ยด้วยเนาะอ๋อ หว่านปุ๋ยคิดยังไงครับเนี่ย
กระสอบละ100ครับ
กระสอบละ100ครับอ๋อ เอาใครอยากจะติดต่อไปก็ โทรได้นะครับเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวหันหลังให้หน่อย เผื่อมีคนสนใจนะครับนี่ โอ้เบอร์โทรตามนี้เลยครับ รับจ้างพ่นหว่านข้าว พ่นหว่านปุ๋ยนะครับ อยู่บ้านอะไรครับเนี่ย
หนองพลวงครับ
หนองพลวงบ้านหนองพลวงครับ นี่ติดต่อได้เลยนะครับ ทานข้าวหรือยังนั่นนี่ ทานข้าวหรือยัง
ทานแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับนะ
หยุดทานข้าวแล้ว
เอาโอเคครับผม